กาชาอยู่มา โอ้โห ได้แล้วนะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง iSunFunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ID หลักของผมอีกแล้วนะผมสำหรับวันนี้ผมจะมาทำการเปิดตามล่าโคลาโบ Konosuba นั่นเองนะผมสำหรับโคลาโบเรื่องนี้นะผมไม่เคยดูแล้วผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนน่าจะเก่งที่สุดด้วยนะผมสำหรับโคลาโบในรอบนี้เหตุผลที่ผมมาเปิดตามล่าเพราะว่าโคลาโบในรอบนี้มีความสามารถในการหยุดเวลา 5 วินั่นเองสำหรับ ID ก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดไปนะผมบอกเลยว่า rate แตกมากๆแล้วก็หลายๆคนก็ทักมาบอกผมค่อนข้างที่เยอะนะผมว่าเปิดได้เยอะมากๆนะผมในรอบนี้โคลาโบ Konosuba นะผมหลายคนก็เปิดได้เยอะมากๆ ID หลักของผมมีอยู่70ตัวนะผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดตามล่าละกันว่า70ตัวของผมจะเปิดได้หรือเปล่านะผมมาเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยนะผมว่า70การ์ดของผมจะได้โคลาโบในรอบนี้หรือเปล่านะผมตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นตัวของอควานะครับผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ความสามารถหลักๆที่เราอยากได้ก็เป็นทางด้านของหยุดเวลา 5 วินั่นเองส่วนความสามารถเสริมอื่นๆที่ผมอยากได้เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นสร้างอมตะแล้วก็เพิ่มการต้าน skill นะผมแล้วก็อยากได้ทางด้านของยกเลิกอมตะแล้วก็ทำให้ศัตรู ไม่ใช้ทักษะหรือว่าห้ามใช้ทักษะด้วยนะผมอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้คือเมกุมินนั่นเองตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความสามารถในการหยุดเวลา 5 วินั่นเองแล้วก็ความสามารถหลักๆที่ผมอยากได้คือ damage ที่เวอร์วังอลังการผมบอกเลยว่า damage ธาตุไฟตัวนี้น่าจะเก็บกวาดธาตุไม้ได้ดีมากๆผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยว่า70ตัวผมจะได้หรือเปล่านะผมส่วน ruby ผมจะกักไว้เปิดตอน4ทุ่มนะผมไม่ก็จะเก็บยาวไปโคลาโบเดือนถัดๆไปหรือว่าโคลาโบเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองอันนี้ก็รอดูกันอีกทีละกันนะผมว่าผมจะเก็บได้หรือเปล่านะผมมาตอนนี้คือเปิดมา5ตัวแรกผมได้เป็นล็อกเก็ตชาวนะผมมาก็ลุ้นกันยาวๆเลยนะผมสำหรับการเก็บ ruby ผมแนะนำนะผมมือใหม่ไม่ควรพลาดเลยสำหรับการเก็บ ruby ไปเปิดโคลาโบหรือว่าเปิดเกียร์ที่เราต้องการนะผมเกียร์ที่ผมแนะนำหลักๆสำหรับสายฟรีผมแนะนำให้เปิดในรอบของเกียร์อาวุธโดนแน่นอนของทักษะนะผมอันนี้คือผมจะแนะนำเป็นพิเศษเลยส่วนเกียร์ป้องกันหรือว่าเกียร์ตกแต่งผมจะเน้นไปทางด้านของเกียร์จันทราแล้วก็เกียร์คริสต์มาสนะผมเนื่องจากว่า2เกียร์ชิ้นนี้นะผมมันใช้งานได้แบบระยะยาวมากๆแล้วก็ใช้งานได้แทบจะทุกตัวเลยนะผมมาผมเปิดได้เป็นอลิสเชสเตอร์นะผมหรือว่าอลิสบินนั่นเองผมตัวนี้ก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่ดีแหละแต่ว่า ID หลายๆ ID ของผมก็ใช้งานอยู่นะผมแต่ว่า ID หลักของผมไม่ได้ใช้นะผมเนื่องจากว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะผมสำหรับตัวบินโอ้โหคือเปิดมา ยังไม่เห็นวี่แววของโคลาโบตัวใหม่เลยนะผมตอนที่ผมเข้าเกมมานะผมตัวเกมมีการอัปเดตเพิ่มข้อมูลเข้ามาอีก 0.1 MB นะผมไม่รู้ว่าเป็นการเพิ่ม rate drop หรือว่าลด rate drop หรือเปล่านะผมเพราะว่าตอนนี้คือเปิดยังไม่เห็นได้เลยนะผมสำหรับใครที่ไม่ค่อยมั่นใจในดวง หรือว่าไม่ค่อยมีดวงผมแนะนำไป4ทุ่มของวันนี้นะผมเพราะว่า4ทุ่มของวันนี้ตู้เพิ่มโอกาสจะมานั่นเองก็น่าจะเป็นตู้เพิ่มโอกาสเมกุมินแล้วก็ตัวของอาควานะผมเพราะว่า2ตัวนี้น่าจะเก่งที่สุดในรอบนี้นั่นเองนะตอนนี้เหลือ 40 ตั๋วสุดท้ายแล้วนะผมไม่รู้ว่า ID หลักของผมจะเปิดได้หรือเปล่านะผมID หลักของผมอยากได้มากๆนะผมสำหรับใครที่แบบอยากจะเปิดตามล่าบ้างก็สามารถเปิดได้นะผมโอ้โหเปิดได้ช้างน้อยเอลลี่ตอนที่ผมไม่มีบอกก็เลยว่าตัวนี้ผมตามหาเยอะมากๆนะผมแต่ว่าพอผมเปิดได้แล้วมันดันออกเยอะมากๆนะผมอนาคตอาจจะทำ P100 ก็ได้นะผมขอไปพักใจแป๊บหนึ่งนะผมเพราะว่าตอนนี้คือรูบี้ของผมก็อยากเก็บไว้เปิดเกียร์แล้วก็เปิดทางด้านของตู้เพิ่มโอกาสมากกว่าถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากใช้รูบี้ในการเปิดเรนเจอร์นะผมผมอยากจะเก็บกักไปคริสต์มาสไม่ก็ไปเดือนกุมภาเลยนะผมมาขอให้ได้หน่อยเถอะโอ้โหนักสู้ไซมอนโอ้เกลือหนักมากๆนะผมตอนนี้คือเหลืออีก30การ์ดสุดท้ายนะผมไม่รู้ว่า30การ์ดของผมจะเปิดได้หรือเปล่านะผมอยากได้มากๆผมโคลาโบในรอบนี้สำหรับ ID หลักนะผมก็ โคลาโบนะผมทางด้านของก่อนหน้านี้ผมไม่ได้อะไรเลยนะผมในรอบนี้ผมจะได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เหลืออีก25การ์ดนะผมถ้าไม่ได้ก็คงต้องทำใจแล้วแหละแล้วก็ต้องเก็บตั๋วกาชาไว้เปิดต่อนะผมเพราะว่าID ที่เปิดไม่ได้ก็ต้องสู้ต่อไปนะผมสำหรับใครที่เปิดไม่ได้หรือว่าเปิดได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาขิงผมได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมหรือว่าใครที่อยากรู้ skill ตัวใหม่ก็สามารถไปดูกันได้นะผมตอนนี้ผมก็จะทยอยรีวิวทุกตัวเลยนะผมเพราะว่าหลายๆ ID ของผมก็น่าจะเปิดได้นะผมแต่ว่าบางตัวผมยังเปิดไม่ได้นะผมก็เลยต้องมาเปิดตามล่าใน ID ที่ผมมีตั๋วกาชาอยู่มาโอ้โหได้แล้วนะผมก็ได้เป็นสาวสวยสุดเท่นะผมดัสเนตนั่นเองก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานดีละกันสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ไม่รู้ว่าผมจะปั้น max หรือเปล่านะผมสำหรับสาวสวยสุดเท่ดัสเนตนะผมตัวนี้เป็นธาตุไม้นะผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยตัวนี้นะผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจแล้วก็น่าปั้นมากๆแต่ว่าความสามารถยังไม่ค่อยโดนใจผมนะผมส่วนใหญ่แล้วตัวนี้เอาไว้ต่อต้านไอเทมพายุทอร์นาโดนั่นเองและอีกอย่างนึงคือความสามารถทางด้านของฟื้นพลังก็ถือว่าดีมากๆด้วยนะผมก็ถือว่าได้มาก็ถือว่าดีใจแล้วนะผมก็ถือว่ายังเป็น rate ที่ดีอยู่นะผมมาตัวที่ผมอยากได้ก็เป็นตัวของอาควาแล้วก็จะเป็นตัวของ เมกุมินนะผม2ตัวนี้เห็นคนดูบอกผมว่ามันเก่งมากๆนะผมไม่รู้ว่าจะเก่งขนาดไหนผมก็อยากจะเอามาทดสอบเหมือนกันสำหรับตัวของเมกุมินนะผมหลายคนบอกว่า damage มันแรงเวอร์มากๆนะผมมาก็ขอให้ได้หน่อยได้ไหมถ้าได้มาปุ๊บผมปั้น max เลยนะผมดีไม่ดีผมขึ้น9ดาวเลยนะผมมาขอให้ได้โอ้โหได้เป็นเบาเลือดร้อนนะผมตอนนี้เหลือ5ตัวสุดท้ายนะผมสงสัย ID นี้ คงต้องใช้ ruby ในการเปิด Ranger แล้วแหละนะผมเพราะว่าไอดีนี้อยากได้มากๆผมสำหรับโคลาโบในรอบนี้นะผมโคลาโบที่ผมแนะนำให้เปิด ผมแนะนำให้เปิดโคลาโบที่มีความสามารถหยุดเวลา 5 วิแล้วก็เพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนะผมเพราะว่ามันจะใช้งานได้ระยะยาวนั่นเองสำหรับ ruby เดี๋ยวผมไว้เปิดทางด้านของตอน4 ทุ่มละกันนะผมก็อยากจะเก็บ ruby ไว้สักเล็กสักน้อยนะผมแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ควรต้องเปิดตามล่ากันนะผมสำหรับโคลาโบในรอบนี้เดี๋ยวขอเอาตัวของ ดัสเนตมาใส่หน่อยละกันผมน่าจะชื่อว่าดัสเนตนะผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเหมือนกันเปิดได้ร่าง ultra เลยนะผมคือไม่ต้องแบบเสียกบ8ดาวเลยนะผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเหมือนกัน skill ก็มีฟื้นฟูพลังชีวิตเป็น skill ฟื้นฟูแล้วก็มีเกาะเลือดแล้วก็มีต้านทักษะด้วยตัวนี้ถือว่าดีมากๆผมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของเมกุมินตัวนั้นผมยังเปิดไม่ได้นะผมตอนนี้คืออยากจะเปิดให้ได้มากๆอีกหนึ่ง skill จะเป็นยกเลิกอมตะของศัตรูสร้างความเสียหาย 3,000 ของโจมตีลงในพื้นที่แล้วก็โจมตีให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวชนใกล้ได้นะผมเอาเป็นตัวที่ใช้งานดีละกันสำหรับตัวนี้ผมยังลังเลอยู่ว่าผมจะปั้น max หรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูกันอีกทีละกันแต่ว่ารีวิวได้เห็นแน่นอนนะผมสำหรับตัวของดัตเนตนะผม ถือว่าโอเคเหมือนกันในการเปิดกาชาในรอบนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะผมถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตัวเรนเจอร์ที่ผมต้องการแต่สุดท้ายแล้วก็ยังเปิดได้อยู่นะผมอย่างน้อยก็ถือว่าเปิดได้ละกันเดี๋ยวพามาดู stage วิ่งหน่อยละกันว่า stage วิ่งในรอบนี้เป็นเกียร์ชิ้นไหนแล้วก็เป็นเกียร์ชิ้นอะไรกันนะผมเนื่องจากว่าตอนนี้ผมเข้าเกมมาผมยังไม่ดูเลยนะผมว่าของรางวัลในรอบนี้เป็นอะไรนะผมเกียร์ก็วน loop มาอีกแล้วนะผมสำหรับใครที่ต้องการเกียร์นะผมก็สามารถไปวิ่งตามล่ากันได้เกียร์ชิ้นนี้ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีนะผมก็ไปเปิดไปร่วมเล่นกิจกรรมกันได้นะผมสำหรับตรงนี้น่าจะเป็นเกียร์ตกแต่งนะผมที่มีรถแร่ด้วยนะผมแล้วก็มีลูกโป่งด้วยนะผมลูกโป่งนี้ถือว่าดีมากๆเลยในรอบนี้โอเคแล้วกันถือว่าเปิดได้นะผมถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะผมโอ้โหเปิดไปตั้งเกือบ80ตั๋วนะผมเดี๋ยวรอผมมีตั๋วกาชาเพิ่มอีกเดี๋ยวผมมาเปิดตามล่าต่อแน่นอนนะผมบอกเลยว่าโคลาโบรอบนี้ต้องได้ครบเซตแล้วนะผมเพราะว่าค่อนข้างที่น่ารักมากๆนะผมส่วนเกียร์ก็ถือว่าดีแหละแต่ว่ายังไม่ใช่เกียร์ที่ผมต้องการนะผมเอาตรงๆคือต้องการแค่ชิ้นเดียวแต่ว่ามันมีความเสี่ยงสูงเกินไปนะผมโคลาโบในรอบนี้ถือว่าได้ตัวแล้วกันได้ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมมาก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการเปิดกาชาใน ID หลักนะผมสำหรับใครที่เปิดได้อะไรก็อย่าลืมมาขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมบอกให้เลยว่า น่าจะมีคนเปิดได้เยอะแน่นอนนะผมสำหรับช่วงนี้สำหรับใครนะผมที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ